ผมไม่อยากทำนะ โอเค ผมต้องใช้โค้ดแล้วจริงๆอ่ะ1661แล้ว6 6 2 4เรียบร้อยกดรับ โอ้โห ผมมี23แล้วแหละ ตอนนี้ผมเป็นแบบมหาเศรษฐีอ่ะ กดร้านค้าแล้วก็ม้าผม อ่ะ ถ้าอยากโดน อยากลองของกันมากใช่ไหม จัดการให้ละ ถ้าอยากลองอ่ะ อยากลองของกันมากเป็นไงล่ะ เหมือนจะมีคนอยากลองของอีกใช่ไหมเนี่ย แต่ไงผมก็ต้องไปละ ตรงยาวๆเลยแหละ ผมจะต้องตรงยาวๆละไปให้ คือแบบผมแวะหมู่บ้านอย่าง ผมก็แวะนะหมู่บ้านเนี่ย เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีปืนผู้สร้างไฟฟ้านะ โอเค เลข7พอดี ฟิวอย่างนั้นก็หวานหมูเลยอ่ะ ได้ปล้นธนาคารมาทั้ง2อัน เพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านใหญ่ สัตว์ด้วยแหละเนาะ ดูก่อนว่าจะมียูนิคอร์นให้ไหม ไม่ใช่ยูนิคอร์นแต่เป็นม้าเฉยๆ ตืดตืดตืด ดูก่อนนะว่าจะมียูนิคอร์นอีกไหมนะ ให้มียูนิคอร์นจะได้ทำ quest ซะด้วย ทำไมไม่เจออะไรเลย นอกจากฝูงคาวบอย โอ้ ไม่นะ พระจันทร์สีเลือดไปถึงแล้ว พุ่งด้วยความรวดเร็วแล้วนะ ไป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 กำแพงเมือง กำแพงเมือง พอมายัง กำแพง กำแพงเมือง กำแพงเมือง โผล่มาสักทีเถอะ เอ้ย เห็นแล้ว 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 เหมือนเห็นแล้วนะ มั้ง โอ้โห เหมือนหมาป่า2ตัวเลย คืนนี้ไม่ใช่มนุษย์หมาป่าแต่แวมไพร์นะครับ ผมเจอแวมไพร์เกิดมาละ วิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งอย่างเดียวแวมไพร์เกิดตรงนี้อีก ถึงตรงนี้ก็ safe zone ฟิวปลอดภัยแล้วสิเรา ฟิวอย่างน้อยได้ของมาขายเพียบเลย ตกใจหมด ผมเอาซะผมตกใจแล้วนะ ผมจะต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวผมเผลอขายไม้กางเขนไป ไม้กางเขนนี่ของมีค่าผมเลยนะเนี่ย โอเค อย่างดีนะ เพราะว่าผมมีไม้กางเขนอันเดียวอะ ตืด ตืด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  ล่วงเฉยเลย เก็บ ขาย แล้วก็อีกหนึ่งถุงเรียบร้อย ซื้อน้ำมันงูได้เต็มที่เลย น้ำมันงู แวมไพร์มานี่เลย เดี๋ยวผมจะได้ไปซื้อน้ำมันงูซะด้วย น้ำมันงูกับ ดูก่อนว่ามันจะมีน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ไหม ถ้ามีผมจะได้ซื้อน้ำมันงู 1 2 3 4 5 โอเค 5 อันพอ เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลย แต่อย่างน้อยผมก็ได้ใช้เนาะ มีเอาซะเยอะเลยนะ โอ้ หวัดดี ฉันชื่อดอลลี่ นี่ ซื้อเกาะมาเลย อ่ะ ซื้อสิ่งนี้มาด้วย ซื้อคบเพลิงมาให้เพียบเลยแหละ เอามาติดบนรถไฟเฉยๆ จะได้มีแสงสว่างหน่อย เอ้ย จริงด้วย ระเบิดนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นสักหน่อยละ จะได้เอาไปบึ้ม ที่ใดสักที่หนึ่งแหละ อ่ะ หยิบมาแล้วก็ เอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ถอยห่างๆแค่นั้นเอง เรียบร้อย ที่เหลือผมก็แค่ขี่ม้าไปเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วมากละ ผมมีไม้กางเขนอยู่อันเดียวแหละ อย่างนี้นะ ผมเห็นทันน่ะ งั้นคงอดได้ตังค์แหละ กระโดดไม่ขึ้น กระโดดขึ้นไม่ได้ โอเค สงสัยผมต้องใช้อีกวิธีนึงแล้วแหละ ก็คือการใช้เหลี่ยม โดยการ ผมต้องทำแบบนี้สินะ นี่ไง เห็นไหม ฉลาด ผมฉลาด เป็นไงล่ะ ไปดูบ้านข้างหน้าก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมก็มาอยู่ตรงนี้ละ แวมไพร์ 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 1 2 3 4 5 โอเค ไม่มีไม้กางเขน ตืดโอเค แค่นี้แหละ ผมซื้อมาแค่นี้พอ ผมจะไปดูในร้านนั้น มีน้ำมันงูไหม เดี๋ยวผมจะต้องแวะหมู่บ้านซะด้วยเนี่ย เหมือนจะเป็นกลุ่มแจ็คเป็นคาวบอยแล้วนะ โอ้โห ของดี ของดี โอ้ ใช่ด้วยน้ำมันงู มีจริงๆฮะ ว้าว เชื้อเพลิง 3 อัน โอเค เชื้อเพลิง 3 อันนะครับ วิ่งเลย วิ่งแบบพี่ตูน เดี๋ยวผมจะรออีกคืนนึงแล้วเดี๋ยวผมค่อยออกเดินทางนะ โอ้โห ถือว่าคลิปนี้ก็ ยาวอยู่นะ อ่ะ ตึ๊ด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  อาถ่านวางไว้ลวดหนาม นี่รูปปั้นทอง เอามาเลย 45 ดอล มาเก็บ ไปให้หมด แล้วก็เนี่ย ก็จะอีกคืนนึงละ ภายในแป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะต้อง เพราะว่าผมจะไม่มีเชื้อเพลิงละ ผมก็เลยจะต้องหาเชื้อเพลิง เพิ่มขึ้น 2 3 โอเค อันนี้เป็นลวดหนามนะ ลวดหนาม อันนี้จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือไม้กางเขน นี่ถ่าน อันนี้ผมจะเอาไว้ในนี้เลย ปุ่ม โอเค ก็ใกล้จะเต็มพอดีเลย อ่ะ ไหนๆละ ศพม้าก็ไม่ได้ใช้ละ ก็ บ๊ายบายนะ แล้วผมจะเอาม้าออกทำเผือกอะไรเนี่ย นี่ผมขึ้นแบบนี้ได้เลยนะ เอาติด เน็ตมาไพ่ ไม่ต้องมายิ้มแชร์เลยเอ้ย แวมไพร์นี่ยิ้มแฉ่ยิ้มแฉ่เลย เรียบร้อย โอเคจะอีกหนึ่งคืนละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ปืนไรเฟิลกระสุนเต็มนะครับ ดูก่อน ว่ามีอะไรอีกไหม ผ้าพันแผล ที่ผมก็ต้องปืนไรเฟิลอ๋ออันนี้ก็เป็นปืนไรเฟิลเป็นปืนแบบ ปืนพกนะครับ ปืนพกเขาเรียกว่าปืนไรเฟิลเนี่ย ผมไม่เคยเห็นว่าปืนไรเฟิลอันนี้ผู้สร้างไฟฟ้า แต่ปืนเนี่ย damage เหมือนไม่จำกัดเลยนะแต่ผมยิงหมาป่านัดเดียวที่จริงต้องตายนะ ไม่ เช้ามืดแล้ว อันนี้น่าจะซอมบี้นะ ซอมบี้ไม่ว่าก็ฟ้าผ่าแหละ เอ้ยเดี๋ยว ผมว่าผมเอารถไฟผมให้ติด เต็มไปด้วยไฟเลยก็แล้วกันนะ เพื่อให้มันสว่างหน่อยอะ เนี่ยแหละ ประมาณ3อัน อันนึงมาติดฝั่งนี้ อันนึงมาติดข้างบน เอ้า ลอยฟ้าเลยเหรอ นี่เอามาติดตรงปล่องไฟดีกว่า โอเค นี่ไงเหมาะ เป๊ะ อ่ะอย่าล่วงดิ นี่แหละ ทีนี้พอสว่างแล้ว หูตูตูตู อันนี้คือฟ้ามันยังไม่ผ่าใส่เลยนะ ฟ้ายังไม่ผ่าเลยนะเนี่ยอันเนี้ย5 4 3 2 1 0เอ้ยเลข3ละใกล้เช้าแล้ว แล้วก็จะเลข4ละ เลข4พอเลข5ปุ๊บออกเดินทางแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆละเก็บแวมไพร์มาด้วยเลยก็แล้วกันจะได้เอามาเป็นเชื้อเพลิง ให้เชื้อเพลิงเต็มไปเลย ตืด มาใส่เชื้อเพลิง ตึ๊ด นี่เชื้อเพลิง2อันโอเคเต็ม โอเคเช้าแล้วทุกคนไปกันต่อ พ่อเดี๋ยวคลิปนี้ตัดเป็น EP นะ นี่ไป นี่ผมแวะแล้วนะ แถวนี้แทบไม่มีอะไรเลย ไป เจอหมู่บ้าน อีกแล้ว โอเคไหมผมก็ต้องเบรกตรงนี้แหละ โอเคเบรกตรงนี้เบรกตรงนี้ เพราะว่าซอมบี้มันจะได้ไม่ต้องเข้าใกล้รถไฟผมจะได้ตั้งหลัก ทัน อ่ะมา ผมก็คิดว่าม้าผมหายไปไหนผมก็ลืมไปเลยว่าผมเอามาติดตรงนี้นี่เอง มา ล่อมาเยอะๆเลย แต่ล่อมาเยอะๆเลย มาเร็วๆๆๆๆๆๆ มากันเยอะๆเลย โอ้โห ธนาคารมีทั้งสองที่เนี่ย โอเคงั้นผมก็ต้องล่อมันมาแถวๆนี้ก่อน ยิงหนึ่งนัด ตืดตืด เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นอะไร ฮับเป็นอะไรของพวกเองฮะไล่ฆ่าคนเหรอไล่ฆ่าคนเหรอ บ้าไง บ้าเหรอเป็นบ้าเหรอ อ๋อโอเคอันนี้ก็คืออันที่สองนะ อันที่สอง หลังโอเคคนนี้ก็เป็นคือคนแรกเลย หลังแรก เดี๋ยวผมจะต้องมาเก็บไม้กางเขนด้วยแหละเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง อ่ะแบงค์อันนี้เลย แบงค์ที่แบบดูเก่าๆละ5455 5 4 5 5 6อ้าวไม่ใช่ อีกโน้ตหนึ่ง 4 3 3 3 2 1โอเคแล้วผมก็ต้องเก็บธนบัตร ก็เก็บอันนี้ไปอย่างเดียว ของดีของผม มา 5 4 5 4 5 5 6เรียบร้อยธนบัตรเก็บ เก็บ เก็บ เก็บมา นี่ผมได้มาเพียบเลย เห็นยังว่าผมขนาดไหนเลย ผมถึงขั้นขนาดไหนแล้ว มา ถ้าอยากโดนยิงอ่ะ เรียบร้อยนัดเดียวแตกเลย โอ้ยเนี่ยเจอแล้วน้ำยา อันนี้ไม้กางเขนเหรอรับไป ไม้กางเขนกดร้านค้า ส่วนนี้กดไปรับ โอเคแล้วก็ กลับเลยดิครับรออะไร วิ่งวิ่งแบบนี้แหละ เหมือนมีคนตามล่าลายเซ็นอะ เฮ้ยอย่าตามล่าลายเซ็นตู้ เอ้ย เดี๋ยวตุ้ยใจเย็นใจเย็น ผู้สร้างไฟฟ้าปุ้มเชือกเชือก โอเคแค่นี้แหละ แล้วก็ออกเดินทาง ต่อยาวๆเลย เป็นไงทุกคนผมแบบล่าแต่ ผมล่าหมู่บ้านใช่ไหมแต่ผมเอาแต่เงินแดงอ่ะ เพราะเงินแดงอ่ะมีคุณค่า ตอนนี้ผมมีปืนไฟฟ้าใช่ไหมผมก็โหดเลย แบลแบลเจ้าพวกซอมบี้แบลแบลเจอกันใหม่ข้างหน้านะ ยูนิคอร์นไหม ไม่ใช่ยูนิคอร์น ม้าขาวเฉยๆ อันนี้ก็เป็นแค่โรงพยาบาล ที่มีซอมบี้ แล้วก็จะมืดอีกแล้ว อย่างน้อยผมก็อยู่บนรถไฟแล้วผมก็ขับอยู่ด้วย คืนนี้เป็นซอมบี้นะ อันนี้ผมรู้ได้เพราะว่าพระจันทร์อันเล็ก ที่อันใหญ่นี่หมาป่าตอนนี้ผมรู้แล้วแหละ เอ้ยไมเคิลแจ็คสันมาดิ ผมไม่กลัวแต่ผมกลัวแค่ซอมบี้มันไล่ตอนนี้แหละ ตกใจหมดนึกว่าหมาป่าโอ้โหแดงๆเรียบร้อยแตกโผล่มาหน้ารถไฟโดนรถไฟชนตายดิ จะโผล่มาหน้ารถไฟทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะ ปั้มเรียบร้อยแตก โผล่มาหน้ารถไฟโดนฆ่าตายอยู่ดี ไม่ใช่ยูนิคอร์น แล้วทำไมผมไม่เจอเลยเนี่ยช่วงนี้ยูนิคอร์น เชียงผมก็ไม่เคยเจออยู่แล้วแหละยูนิคอร์น ในเกมเนี่ย ตืดตืดตืด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เจอปราสาทโจรงั้นหรือ โอเคเดี๋ยวผมไปที่ safe zone ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยกลับมาก็แล้วกัน วิ่งอย่างเดียวครับวิ่งอย่างเดียว อย่าคิดที่จะหันหลังกลับ โอเคอุ้ยนั่นมันปราสาทแวมไพร์นี่หรอ เฮ้ย ปราสาทแวมไพร์ ทุกคนผมเจอปราสาทแวมไพร์แล้ว ปราสาทแวมไพร์ครับ ถือว่าอันนี้โชคดีนะเนี่ยจะได้ไปเก็บมีดแวมไพร์มาด้วย แต่ว่าที่เรารู้คือผมกลัวแค่มนุษย์หมาป่าอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันแบบ damage แรงไงเลข4ละ <sighs> ถ้าผมจะบุกผมก็ต้องบุกแหละฮะ ผมไม่บุกดีกว่าผมเสี่ยงมันเสี่ยงตายมาก ดวงอาทิตย์ขึ้นยัง ดวงจันทร์ยังไม่ลงเลยอะ ยังไม่ขยับเลยด้วยซ้ำ โอเคลงละ ไหนก็ไหนๆละไปอันนี้สักหน่อยละ พวกเองคิดว่าซ่าเหรอ ซ่าเหรอ หรือพวกเองวิ่งก่อนละวิ่ง วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน ยิงหน่อยป้อมปืน เรียบร้อยแต่ครับ ขโมยป้า ขโมยม้าเลย เป็นไงล่ะ เก๋ามาก เก๋ามากใช่ไหม อุตส่าห์ไม่ฆ่าม้าพวกเองแต่ฉันจะฆ่าพวกเองแทน ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอเค แต่นะ ผมก็ต้องเอาของมาขายอีก อ่ะ วางทุกอย่างเลย ถ้าเป็นไม้กางเขนผมก็ปล่อยไว้เฉยๆแหละ โอเค แท่งทองเหรอ ขายครับ ขายต่อ อย่างสุดท้าย เอ้าไม้กางเขนผมเผลอขาย ไม่นะไม้กางเขน ผมลืมไปเลยว่าอันแรกคือไม้กางเขนไม่นะ ช่างเถอะ ช่างมันก่อน เดี๋ยวผมค่อยหาใหม่ได้ เพราะไม้กางเขนนี่หาจากหมู่บ้าน แต่ผมนั้นจะ ไม่ไปปราสาทแวมไพร์ดีกว่านะ เพราะมันดูอันตรายอะ ถ้าจะไปมันก็ต้องเสี่ยงโชคฮะ ผ้าพันแผลรักษาไม่ได้ ผ้าพันแผล มันรักษาไม่ได้ อ่ะงั้นผมก็ต้องมาดูในนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาม้าขาวไปก็แล้วกันนะ ผมจะเอาม้าขาวไป เก็บ ไปรับ ร้านค้าไป ผมแทบไม่เจออะไรเลย นอกจาก ปืนอันเดียวเนี่ย มาเซอร์ ปืนมาเซอร์เหรอ โอเคไหมผมเอาแค่สิ่งนี้ ดาบเหรอ เอาไปเถอะ นี่ก็เอาไป ไปที่เหลือผมก็ เดี๋ยวผมก็จะเอาถ่านอย่างเดียวละ ถ้าในร้านอันเนี้ยมีถ่านผมก็จะซื้อถ่านไปนะ ทอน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  แต่ผมกลัวปราสาทแวมไพร์อ่ะ เพราะปราสาทแวมไพร์เนี่ยอันตรายมากอ่ะ ปราสาทแวมไพร์ผมก็ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เข้าไปมีหวังตาย งั้นเราก็ต้องไปดีกว่า เพื่อท่านผู้ชม แต่ ไม่รู้ว่าผมจะรอดได้ไหม ผมจะรอดกลับมาไหม เอ้ยตืดตืด เข้ามาเลยพวกเอ็งอะ เข้ามาเลย พวกแวมไพร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจรมาก่อนเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ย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 เลี้ยวก่อนเลี้ยว เออไม่นะทุกคน ไม่ผมตาย โอ้โหสามารถได้ตั้งไกลได้ปืนไฟฟ้าแล้วว่ะโอ้ย ผมลืมดูเลยว่ามีพวก คาวบอยนี่นะ แม่ทุกคนแม่ผมก็ต้องขอผมถือว่าผมก็ทำภารกิจพอสำเร็จอยู่นะแต่แม่ทุกคน คืออันนี้ผมบุกหมู่บ้านสำเร็จนะ ทุกคนแม่ผมก็ต้องขอกราบตัว